สวัสดีครับผม วันนี้ เรามาดู
ไปมาด้วยจัดการ
ช้าง จีบกัน
ตีกัน ตัวอีก เนี่ยนี่เฮ็ดแห้ง
กำลังเอามาปะ
ฮะ
กำลังเอามาปะครับ
ลงมา กำลังเอาอาหารให้สร้างอยู่มันเกี่ยว
โดบด้วยมันแก้ว
มาเลยมันจัดการ
เฮ้ยเสีย มาดูอะไรหรอ ดูเธอจีบกันน่ะ ดูทำไม ไม่เคยเห็นทุกวันยังไม่พอใจมาเสีย ไม่พอใจครับ จะดูจะมันไม่เคยออกลูกเลยเจ๊ ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด ผู้บ่าวไม่กอดแต่กอดเอง เจอ ผู้บ่าวไม่ลุกหนีลุกเอง ลุกอะไร ลุกหนี อยู่ทำไมแล้วเขาไม่รัก ผู้บ่าวดอย บ่าวมันเรียกสาวมาหน่อยเอ๊ะตาเหลือกไหม บ่าวบ่าว ตาเรียกเรียก ทั้งจะไปดูบัวบานเล่นน้ำนะครับ ทั้งจะถ่ายเจ้ผสมพันธุ์โอ้ ไม่รู้จะแยกร่างไปไหนดีครับ เอายังไงนี่เอายังไงนี่ มันก็ร้องอยู่นู่น พ่อได้บอกขอกินมันแก้วก่อน ขอกินมันแก้วก่อน กินมันแก้วแอลจะได้ผิว ลอยและลิ้วเหมือน สายลมปลิวสวัสดสวัยยื้อจ้ากบทกวีมาก โอ้โหตกใจมาก ขับขานเพลงรัก สลักใจ ให้จำไว้วันนี้ดอกที่สาม ลงท้ายด้วยอะไรดี ให้จำไว้วันนี้ครั้งที่สาม ลงไม่ได้ลงไม่ได้ แม่เจ้าบทเจ้ากร เพราะผมชื่อสุนทรนะครับ แต่ไม่มีผู้ อาเจเจมาแล้วเจเจ จัดลูกจัดเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ได้มาขอกินกัน โอ้โหดูเจ้พอดินใส่หน้าอย่างนี้แล้วดูเท่ดีนะ เป็นล่ำเป็นสัน อะไรบัวบัวอะไรนะโอ้ยมีล้างกัน ล้างเนื้อล้างตัว มันจะได้ลื่นๆ ตกมาไงหลังอีกซะละ โอ้โห มันโคตรมันแก้วนะ อะไรออกมาอะไรอะออกมาออกกำลังกายแล้วเข้าไปคืน อืม เอาว่าดอยยังไม่มีแรง เมื่อวานได้กินน้ำมะพร้าว วันนี้ได้กินอะไรกินมันแก้ว แรงดีไม่มีท้อ ชีบกัดเข้าปาก เจเจบอกฉันฉี่ท้อนะ ฉี่รอเธอแล้วโอ้โห พึบพับพึบพับพึบพับ เอ้า เสื้อเขียวมาจากไหนน่ะ เขาถามอยู่บ่ เกียวรอบัวมาเล่นน้ำ โอ้โห อะไรนะ เขารอ คลิปช่องอะไรนะ บัวบาน
พายเมื่อวาน
โหลดเอาจากผมไหม
ลอยลอยเอา
พอดอยเชียบมากครับ
ยาโลก
นิ่ง เอา ตามมันแก้วยักษ์ก่อน โอ้โห ท่านผู้ชมใจเย็นนะขอกินก่อน แล้วเราจะโชว์การแสดงให้ดู การแสดงกำลังจะเริ่มขึ้น เชฟหน้ากากหัวใส่ อักมาหวานใส่ คิดอะไรหรือเปล่า ฉันรอเธอนานแล้วนะ ฉันรอไปที่ท่าน้ำทวนเลย พี่มาก ไม่ใช่มากนะมากเมีย ก็จะบรรเลงเพลงรักได้นี่ ขอกินกัน เฮ้ย เพลงรักเจ้าไป ใจเย็นใจเย็น เอากินก่อน ต้องใช้กำลังเยอะนะรู้ไหม มันต้องเกร็งไปทั้งตัว เพราะว่า ต้องใช้ขาหลังเหยียบขึ้นนะครับน้ำหนักขาหลังไปที่ น้ำหนักทั้งหมดลงที่ขาหลัง บอถ่ายวิดีโอไว้ แบตไม่มี เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวบัวจะไปก่อน เฮ้ยกินเสร็จแล้ว ชืบซ้าย ชืบขวาโอ้โหรู้หน้าที่ครับกินเสร็จปั๊บไปหาเลย ชืบอ๋ออย่าจับฉัน อย่ามาจับฉันนะ ผู้ชายเจ้าชู้ ฉันไม่ชอบ เธอไม่รักเดียวใจเดียวฮะมาหากินอ้อยอีก โอ้ยดอยเอ้ยแสดงบารมีนี่ ลีลาที่หนึ่งเลย งั้นก็ไปดูกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้อย่าให้ติดเหลืองเลย สวัสดีครับ